พี่ไม่ชอบงานที่ทำเลย อยากที่จะออกจากงานต้อง manifest ยังไงนะคะ หรือว่าหลายคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ แล้วอยากจะออกจากตรงเนี้ยต้องทำยังไง หรือหลายๆคนค่ะ ยอดตกมาหลายเดือนแล้ว พี่จะต้องทำยังไงดีถึงจะกลับมายอดขายดีเหมือนเดิม หลายคนมีภาวะซึมเศร้าเป็น panic นะคะ หรือว่ามีภาวะ burnout พี่จะต้องทำยังไงนะคะ ถึงจะออกจากตรงนี้ได้สักทีนะคะ ถ้าวันนี้คุณพยายามที่จะ manifest แต่ว่าเสียงในหัวเป็นเรื่องของความอยาก แสดงว่าคุณกำลัง manifest ผิดเลนค่ะ เพราะสุดท้ายอะค่ะ เวลาที่เราอยู่ในคลื่นของความอยาก มันคือคลื่นของความขาดแคลน วันนี้นะคะ ฟ้าจะพาทุกคนค่ะ ปรับคลื่นพลังงาน เปลี่ยนจากความอยากนะคะ สู่ความรู้สึกมั่งมี หรือว่าความรู้สึกที่ว่าฉันได้รับมันแล้วนะคะ จนสุดท้ายคุณได้รับมันจริงๆนะคะ ผ่านกิจวัตรเล็กๆที่ทุกคนสามารถเอาไปทำได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเรามาปรับคลื่นพลังงาน เพราะว่าตัวฟ้าเองอะค่ะ สอน Manifest มาเนี่ย 3 ปีแล้ว อยู่กับนักเรียนมากกว่า 2,000 คน หรือว่าคนที่อยู่ใน LINE แอดตอนนี้ที่ฟ้าได้เข้าไปคุยก็แบบมากกว่าแบบ 20,000 คนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้าจะได้ยินคำถาม เช่น พี่ไม่ชอบงานที่ทำเลย อยากออกจากตรงนี้ พี่มีภาวะซึมเศร้า มีภาวะแพนิค อยากที่จะหาย พี่ไม่ชอบความสัมพันธ์ตอนนี้เลย พี่อยากออกจากตรงนี้ ทุกคนเห็นความอะไรที่เหมือนกันไหม คือความอยากอะค่ะ ความอยากอะมันคือคลื่นพลังงานแห่งความขาดแคลน ก็เลยทำให้เราอะค่ะ ไม่สามารถที่จะ manifest ได้ ไม่ใช่ว่าเราไม่เก่ง หรือว่าเราทำสมาธิไม่เก่งนะคะ แต่เราแค่ manifest ผิดเลน เรายิ่งอยากอะไรอะค่ะ สิ่งนั้นก็จะยิ่งอยู่ เช่นเรายิ่งอยากหายนะ สุดท้ายยิ่งเป็นมากกว่าเดิม เรายิ่งอยากออกจากงาน สุดท้ายยิ่งทุกข์กับการอยู่ตรงนี้ เราอยากออกจากความสัมพันธ์ toxic สุดท้ายเขาก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตค่ะ เพราะว่าเราอะพยายามที่จะไล่เขาไป แต่สิ่งที่เราพยายามที่จะไล่อะ กลับกลายเป็นว่าสิ่งนั้นกำลังจะอยู่ วันนี้ฟ้าจะพาทุกคนค่อยๆปรับพลังงานจากความอยากสู่ความมั่งมี จากความขาดแคลนสู่ความรู้สึกว่าฉันได้รับสิ่งนี้ไปแล้วอะค่ะ แล้วมันทำให้คุณอะสามารถ manifest หรือว่าออกจากลูปวังวนเดิมๆ สิ่งเดิมๆ ที่คุณแบบไม่ชอบได้อย่างแท้จริงนะคะ ซึ่งเป็นประสบการณ์จากตัวฟ้าเอง แล้วก็ประสบการณ์จากลูกศิษย์ฟ้ามากกว่า 2,000 คน หรือว่าตลอดระยะเวลา 3 ปี ซึ่งฟ้ามั่นใจว่าทุกคนจะค่อยๆเอาไปปรับกับวิถีชีวิต แล้วก็สามารถปรับคลื่นพลังงานได้ด้วยตัวทุกคนเองค่ะทีนี้ก่อนที่เราจะไปปรับเนาะ เราจะมาทำความเข้าใจว่าทำไมอะเวลาที่เราอยากอะเราถึงไม่ได้รับสักทีอะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย manifest คือการที่เราเปลี่ยนสิ่งที่เราคิด เปลี่ยนสิ่งที่เป็นความฝันเราอะค่ะให้กลายเป็นความจริงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นฝั่งเนี้ยคือด้านของพลังงานหรือว่าสิ่งที่ยังจับต้องไม่ได้ สู่สิ่งที่จับต้องได้ไม่ว่าจะเป็นแบบชีวิตที่เราต้องการ คู่ครองที่เราต้องการ เงินบ้านรถ สิ่งที่เราปรารถนาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย manifest แก่นสำคัญคือการที่เราอะค่ะ จะต้องกลับมาว่าตัวเรากำลังส่งคลื่นพลังงานอะไรออกไป ให้ทุกคนจินตนาการนะคะ ว่าตอนนี้ตัวเราเหมือนกับเสาส่งสัญญาณ ที่เราส่งออกไปอะค่ะ ไอ้เสาส่งสัญญาณเนี้ยคือสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เรารู้สึก สิ่งที่เป็นเรา คลื่นพลังงานของเราถูกส่งออกไป เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาส่งออกไปอะค่ะ เขาจะไปจูนกับคลื่นที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติ ความมั่งคั่งที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติ เพราะฉะนั้นพอจูนปุ๊บก็เหมือนเราแบบไปจูนคลื่น FM อะค่ะ แล้วเสียงก็ดัง เสียงที่ดังก็คือสิ่งที่เราได้รับ เพราะฉะนั้นเนี่ย manifest นะคะ แก่นของการ manifest ไม่ใช่แค่การแบบขออะไร ถ้าเป็นขอแบบอยาก คุณกำลังขอด้วยความขาดแคลน แต่การ manifest คือการ align หรือว่าการจัดระเบียบค่ะ ไม่ใช่ขอด้วยความอยากที่ส่งออกไป แต่คือการที่เรากลับสู่จุดศูนย์กลาง หรือว่าตัวเราว่าจริงๆแล้วเรากำลังส่งสัญญาณแบบไหนออกไป สัญญาณของเรานะคะ ก็คือสิ่งที่เราคิด หรือสิ่งที่เรารู้สึก ทีนี้ทุกคนดูภาพง่ายๆนะ ว่าเรากำลังจูนอยู่กับคลื่นไหน ลองค่อยๆสังเกต emotional guidance scale emotional guidance scale เนี่ย อันนี้เอาเป็นคลื่นของความรู้สึก emotional คือความรู้สึกนะคะ ว่าเฮ้ยความรู้สึกแบบไหนนะ ที่เราส่งออกไปซ้ำๆ สิ่งที่เราส่งออกไปซ้ำๆ เท่ากับตัวเรา คือคลื่นของเราที่ไปจูนนั่นเองค่ะ สมมุติวันนี้เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบงานเลย ไม่ชอบงานนี้เลยอะอยากออกจากที่นี่ ไม่ชอบหัวหน้า ไม่ชอบอะไรสักอย่างเนี้ย แล้วเวลาที่เราไปทำงาน เราก็ไปด้วยความรู้สึกว่าอันนั้นก็ไม่ชอบ อันนี้ก็ไม่ชอบ กลัวจะไม่ได้งานที่อื่น กลัวเงินจะหมด สุดท้ายก็ต้องยอมทน คุณสังเกตไหมคะว่าแบบตอนที่คุณอยู่ตรงนั้น คุณอยู่ด้วยคลื่นหรือว่าความรู้สึกแบบไหน อยู่ด้วยความรู้สึกโกรธ อยู่ด้วยความรู้สึกกลัว มันเลยเป็นเหตุผลว่าเหมือนคุณยืนอยู่บันไดขั้นความโกรธหรือว่าความกลัวค่ะ มันไม่ใช่คลื่นแห่งความรักหรือว่าไม่ใช่คลื่นของความวางใจอะที่มันทำให้คุณแบบไปจูนกับสิ่งที่คุณต้องการอะถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบตรงเนี้ยแสดงว่าภาพที่คุณ manifest มันคือสิ่งที่ดีกว่าตรงนี้ถูกไหมคะ อาจจะเป็นที่ทำงานที่แบบคุณเจอหัวหน้าที่ดีมาก อยู่ในวิวที่ดี ได้เงินเดือนที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือคนละคลื่นถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย manifest ไม่ใช่การขอแล้วส่งไปว่าจะเอาอะไร แต่ manifest คือการที่คุณจะต้องกลับมาจุดศูนย์กลาง แล้วกลับมาถามว่าเออว่ะแล้วตัวฉันน่ะกำลังส่งคลื่นพลังงานแบบไหน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอะไร หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจัดระเบียบพลังงานของตัวคุณเองนะคะ คุณจะสามารถ manifest ด้วยความเป็นธรรมชาติ manifest โดยที่ไม่ต้องพยายามแบบใส่อะไรมากมายอะแต่เป็นการ manifest จากความเป็นธรรมชาติของคุณจริงๆ แล้วมันจะเป็น flow ที่แบบทุกอย่างจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ซึ่งวันนี้ฟ้าจะพาทุกคน align หรือว่าพาทุกคนค่อยๆไปปรับระเบียบและเปลี่ยนจากความอยากนะคะ สู่ความรู้สึกมั่งมี จนสุดท้ายแล้วอะการ manifest ของคุณอะคุณจะได้รับสิ่งนั้นจริงๆ ผ่านกิจวัตรเล็กๆค่ะ ทีนี้การที่เราจะปรับพลังงานนะคะ ทุกคนดู layer ดูอันนี้นิดนึงค่ะ อันนี้คือเป็นพลังงานที่ถูกส่งออกจากตัวเรานะคะ มันจะเป็นลักษณะวงกลม เป็นสิ่งที่อยู่รอบๆ พลังงานทุกคนอาจจะแบบเอ้ยงงๆว่ามันคืออะไร เคยเข้าไปในที่ที่คนทะเลาะกัน หรือว่าแบบมีความรู้สึกอึมครึมกันไหม แล้วเราสามารถสัมผัสได้ว่าเฮ้ยมันมีอะไรแปลกๆที่อยู่ตรงนั้นมันจะต้องทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้แน่ๆเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ไม่ได้สื่อสารกันเฉพาะคำพูดนะคะ เราสื่อสารกันด้านความรู้สึกที่เราแบบจับได้ด้วย นั่นคือพลังงานที่ถูกส่งออกมา ทีนี้ไอ้พลังงานที่ส่งออกมาค่ะ พอเรามาตีเป็นลักษณะ layer หรือว่าเป็นสนามออร่าที่อยู่รอบๆตัวเราอะค่ะ จะถูกไล่เป็นชั้นออกไป ซึ่งจริงๆอันเนี้ยฟ้าเคยทำคลิปหนึ่งเอาไว้นะคะ แต่ว่าวันนี้จะเจาะในรูปแบบของการฝึกสมาธิค่ะ ทุกคนค่อยๆดูนะ 1 คือ layer ของร่างกาย ร่างกายก็คือว่าทุกคนลองค่อยๆสังเกตนะคะ ถ้าวันนี้ร่างกายของเราแบบไม่ดีอะ เช่นเรานอนไม่หลับ กินไม่ได้ น้ำหนักขึ้น หรือว่ารู้สึกแบบเป็นสิว ร่างกายไม่ค่อยดีอะค่ะ แสดงว่าพลังงานของเราอะไม่ค่อยสมดุล ลองค่อยๆสังเกตในวันที่เราแบบยอดขายตก ในวันที่เราโคตรไม่ชอบงานเลย ในวันที่เรารู้สึกในความสัมพันธ์ toxic อะค่ะ ร่างกายของเราเป็นยังไง มันจะสอดคล้องกับพลังงานของเรา ตาม layer ตามแบบเขาเรียกอะไรอะ ชั้นพลังงานของเรา 1นะคะ ที่คนต้องค่อยๆปรับคือปรับที่ physical ก็คือบริเวณที่เป็นฐานกายนะคะ ต่อมานะคะ อันที่2ก็คือจะเป็น mental ค่ะ mental อะคือเรื่องของความคิด ความคิดเนี่ยลองค่อยๆสังเกตค่ะ ในวันที่เราไม่สอดคล้อง หรือว่าในวันที่เรา manifest ยังไม่ได้ คุณจะคิดแบบกังวลอะ มีความเครียดมาก มีความกังวลถึงอนาคตว่าเอ้ยมันจะไปต่อได้ไหม กลัวเงินจะหมด มีความกังวล หรือว่าบางทีเราไปคิดถึงอดีต อุ้ยเมื่อก่อนนะ ยอดเคยทำได้ขนาดนี้ ตอนนี้ทำไมมันไม่ได้เหมือนเดิม เห็นปะคะ เสียงที่อยู่ในหัว คือสิ่งที่อยู่ในชั้นของ mental หรือว่าชั้นของความคิด เวลาที่เขาไม่ได้อะไรอ่ะ มันเหมือนคลื่นเรามันเป็นคลื่นที่ไม่ชัดอะค่ะ เราจะต้องทำยังไงก็ได้นะคะ ให้ตรงนี้กลับสู่จุดศูนย์กลาง เพื่อทำให้คลื่นเราเป็นคลื่นที่โฟกัส หรือว่าเป็นคลื่นที่สามารถส่งออกไปได้อย่างต่อเนื่องค่ะ อันนี้คือชั้นที่2นะคะ ชั้นที่3คือหัวใจค่ะ หัวใจหรือว่าชั้นของ emotional เป็นชั้นของความรู้สึก สังเกตไหมในวันที่คุณแบบไม่ชอบงานที่ทำ ในวันที่ยอดขายตก ในวันที่คุณรู้สึกแบบ depressed หรือว่ารู้สึกแบบซึมเศร้า คุณรู้สึกยังไงมั่ง รู้สึกเศร้า ลองฟังเสียงในหัวนี่คือเป็น mental นะ แต่รู้สึกอะทุกคนลองค่อยจับรู้สึก รู้สึกกลัว กลัวว่าธุรกิจมันจะไปต่อได้ไหม กลัวว่าแบบเอ้ยถ้าฉันไปหางานอื่นเขาจะรับฉันไหม กลัวว่าเฮ้ยจะออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ไหมเห็นไหมคะ หรือว่าเป็นความรู้สึกโกรธ หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ ถ้าเกิดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic อะจะเป็นความรู้สึกแบบละอายแก่ใจ รู้สึกผิด ไม่กล้าที่จะออกจากตรงนี้ มันจะเป็นคลื่นในความรู้สึกต่ำอะค่ะ ลองเทียบกับ emotional guidance scale ก็ได้อ่ะเดี๋ยวฟ้าลองขึ้นภาพให้นะคะ ลองดูว่าตอนนี้ที่เรายัง manifest ไม่ได้ เราอยู่ในความรู้สึกขาดอะมันเป็นความรู้สึกโซนล่าง มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึง manifest ไม่ได้สักที เพราะเราอยู่ในโซนของความขาดมากกว่าโซนแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ค่ะไป 3 ชั้นแล้วนะคะ ชั้นแรกคือ physical สังเกตร่างกายก่อนนะ 2 คือ mental mental คือความคิดค่ะ ถ้าคิดวกวนมีความเครียด คิดถึงอดีต คิดถึงอนาคต เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันอะคือเราต้องมาเคลียร์ชั้น mental 3 คือความรู้สึกหรือว่า emotional ว่าจริงๆละตอนนี้คุณรู้สึกยังไง เห็นไหม ทุกคนค่ะ manifest เรากลับสู่จุดศูนย์กลางเสมอ สุดท้ายนะคะ ชั้นสุดท้ายที่เป็นชั้นข้างนอกนะคะ คือชั้นของ spiritual ค่ะ spiritual aura spiritual ไม่ใช่จิตวิญญาณที่ออกนอกโลกออกนอกอวกาศนะคะ การ spiritual เนี่ยคือโลกแห่งการที่เรามีเป้าหมาย หรือว่าการที่เราเจอจุดประสงค์ของชีวิตอะค่ะ วันนี้ถ้าเรา align ใน spiritual เราจะรู้ว่าเราเกิดมาทำไม เราทำบางสิ่งที่สอดคล้องกับหัวใจและสอดคล้องกับตัวเราเอง ถ้าเราไม่สอดคล้องอะเราจะรู้สึกว่าแบบมันจะเกิดคำถามอะอันนี้ฟ้าเคยแบบ มันจะเกิดคำถามกับตัวเองตลอดเลยว่าแบบ เฮ้ย เกิดมาทำไม รู้สึกว่าทำงานก็ทำไปงั้นๆ รู้สึกว่าไม่มีเป้าหมายในชีวิต ไม่มีความสุข หรือว่าทำอะไรแล้วมันแบบหมดไฟง่ายๆอะค่ะ ภาวะหมดไฟอะไม่ได้เกิดจากการแค่เราทำงานหนักนะ แต่เกิดจากการที่เราไม่ได้ทำงานสอดคล้องกับเป้าหมายในหัวใจ หรือว่าสอดคล้องกับจิตวิญญาณหรือว่าโซลของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยการ align ของ spiritual นะคะทำให้เราใช้ชีวิตโดยที่เรารู้ว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นมาทำไม เราเกิดมาบนโลกนี้ยังไงค่ะ อันนี้ฟ้าพาทุกคนเห็นภาพรวมแล้วใช่ไหมว่า อ๋อ ที่ฉันยัง manifest ไม่ได้อะแสดงว่าเราอยู่ในคลื่นแห่งความขาด ฟ้าพาทุกคนไปเช็คว่า เฮ้ย อะไรนะ ลองดูซิว่าเราอยู่ในคลื่นของความขาด ผ่านชั้นต่างๆของพลังงาน เพราะสุดท้ายแล้วค่ะ พอทุกชั้นอะรวมกันอะมันคือคลื่นที่แผ่ออกจากตัวเรา แล้วโลกอะให้ในสิ่งที่เราเป็น หรือเราอะได้รับในสิ่งที่มันเป็นเรา เราได้รับในสิ่งที่มันคู่ควรหรือเสมอเราเท่านั้น โลกไม่เคยโกหกและธรรมชาติตรงไปตรงมาเสมอนะคะ เพราะว่าหลายๆคนน่ะชอบมาถามฟ้าว่าแบบเขารู้สึกว่าเขาอะทำดีแล้ว แต่ทำไมโลกมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขา manifest ซึ่งฟ้าแบบฟ้าไม่ได้ว่าฟ้าไม่เคยว่าใครนะคะ แต่เวลาฟ้าดูอะฟ้าจะดูว่า เขาจะได้รับในสิ่งที่มันเป็นเขาจริงๆอะค่ะ เพราะว่าแบบมันไม่เคยโกหกเลยอะคือพระอาทิตย์ก็ขึ้นแบบนั้น น้ำก็ตกเหมือนเดิม ธรรมชาติไหลไปตามแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ จุดเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ทำให้เราแบบ perfect หรอก ตัวฟ้าก็ไม่ได้แบบโอ้โหอะไร 100% นะคะ บางวันฟ้าก็ขึ้นตก แต่การที่เราค่อยๆกลับมาเห็นตัวเองอะมันทำให้เราค่อยๆยอมรับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมรับอะเราจะขึ้นสู่คลื่นสูงได้จริงๆค่ะ ต่อมาคำถามก็คือว่า ฉันรู้แล้ว ฉันเห็นตัวเองแล้ว ฉันยอมรับแล้ว และฉันจะไปสู่ตรงนั้นได้ยังไง ในคลิปนี้นะคะ ฟ้าจะพาทุกคนไปเจาะในรูปแบบของการทำสมาธิ ถามว่าทำไมต้องทำสมาธิ เพื่อใช้ในการปรับคลื่นพลังงาน เพราะว่าสมาธิอะค่ะ ลองสังเกตนะ เวลาที่คุณนั่งสมาธิ คุณหลับตาใช่ไหมคะ แล้วคุณกลับมาที่ลมหายใจ เวลาที่มีจิตเตลิดเปิดเปิงอ่ะ มันก็กลับมาสู่จุดศูนย์กลาง การทำสมาธิเป็นการรวมกำลัง เป็นการรวมกำลังจิต พอเรารวมกำลังจิตปุ๊บ ผ่านการนึกภาพต่างๆ สิ่งนั้นทำให้เปลี่ยนความรู้สึก หรือว่าเปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยน DNA หรือว่าเปลี่ยนของเซลล์ได้ค่ะ ลองค่อยๆจินตนาการก็ได้ ถ้าวันเนี้ยคุณนั่งกับตัวเองนิ่งๆ แล้วคุณลองค่อยๆหลับตาค่ะ แล้วอาจจะนึกถึงแบบ น้องแมว น้องหมา ที่น่ารักมากๆอ่ะ ในบางโมเมนต์น่ะ คุณก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจ หรือว่าบางทีคุณก็รู้สึกแบบยิ้มกับสิ่งนั้นได้อะค่ะ เห็นไหมคะ การนึกภาพ การ visualization ไม่ใช่แค่การ visualization แต่ภาพนั้นสามารถส่งผลต่อความรู้สึก ไอ้สิ่งที่ส่งผลต่อความรู้สึกอะ ส่งผลต่อการปรับคลื่นพลังงาน และอีกจุดหนึ่งที่ฟ้ารู้สึกว่าสำคัญมากของการทำสมาธิคือ สมาธิเป็นเครื่องมือที่คนทุกคนมีโดยเท่าเทียมกัน คุณไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งไปหาใครเพื่อให้ปรับพลังงานให้คุณ แต่วันที่คุณตัดสินใจนั่งลงทำสมาธิ คือสิ่งที่คุณกำลังจะส่งกับโลกว่าฉันจะกลับมารับผิดชอบชีวิตของตัวฉันเอง จริงๆการปรับคลื่นพลังงานนะคะ คุณสามารถไปหาสิ่งอื่นก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีคนที่มาทำฮิปโนซิสให้ มีคนที่แบบมาดูแลคุณได้นะคะ ซึ่งอันนี้ไม่ผิด แล้วฟ้าก็ไม่ก้าวก่ายด้วย ฟ้ารู้สึกว่าทุกวิธีการนะคะ ถ้ามันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นน่ะ คุณก็ทำไป แต่ในมุมมองของฟ้า การที่คุณตัดสินใจทำสิ่งนี้อะค่ะ แล้วก็แบบโอเคเราไปตามจังหวะของตัวเราเอง เราทำด้วยตัวของเราเอง มันเป็นการที่ฝึกกำลังจิตคุณให้ค่อยๆแข็งแรงด้วย เพราะว่าฟ้าเชื่อว่าสุดท้ายแล้วอะชีวิตมันคือการเดินทางไกลอะค่ะ ไม่สามารถมีใครที่สามารถช่วยคุณได้ตลอดเส้นทางนี้ นอกจากตัวคุณเอง แม้กระทั่งฟ้ารักคุณมากขนาดไหน พยายามทำคลิปเยอะขนาดไหน หรือว่าทำคอร์สที่จะอยู่ support คุณตลอดไปอะค่ะ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่คุณต้องรับผิดชอบตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่คุณรู้ trick ในการทำสมาธิ คือจุดของการที่ฉันจะกลับมารับผิดชอบชีวิตของตัวฉันเอง และฉันจะลงมือทำมันเพื่อตัวของฉันเองค่ะ ยาวเลยทุกคน ทีนี้ เราจะมาปรับแต่ละชั้นแต่ละ layer นะคะ ผ่านกระบวนการทำสมาธิต่างๆ 1นะคะ คือฐานกายหรือว่า physical aura นะคะ ในเรื่องของฐานกายสิ่งที่สำคัญมากคือการนอนหลับค่ะ จริงๆฐานกายเนี่ยละเอียดอ่อนไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินเนาะเรื่องของการออกกำลังกาย แต่ว่าสมาธิเนี่ยจะเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการนอนหลับเนี่ยค่ะมากที่สุดแล้วก็สังเกตไหมถ้า1วันมี 24 ชั่วโมงอะเรานอนไปแล้วแบบ 8 ชั่วโมงนะทุกคน แล้วการนอนที่ดีจะนำสู่การพลังงานที่ดีหรือว่าความรู้สึกที่เราดีอะคุณเคยอดนอนปะในวันที่คุณอดนอนอะมันก็โคตรจะหงุดหงิดอะคุณจะรักษาพลังงานยังไงก่อน แต่ในวันที่เรารู้สึกว่าเรานอนดีอ่ะมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแบบ 80-90% อันนี้คือตัวฟ้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าคลื่นของร่างกายไม่ดี สังเกตว่าคุณนอนเองไม่ได้ นอนแล้วตื่นกลางดึกนะคะ หรือว่านอนไม่สนิทเนี่ย ให้ใช้การทำสมาธิโดยการที่คุณนอนก่อนจะนอน ไม่จำเป็นที่เป็นท่านั่งนะคะ ถ้าปรับพลังงานสู่ความมั่งมี หรือว่าการที่ฉันแบบได้รับมาแล้วเพื่อการนอนนะคะ ให้ทำท่านอนไปเลย ก่อนนอนนะคะ คุณเอามือเนี่ยมาไว้ที่ท้อง แล้วให้หายใจเข้าหายใจออกให้ช้าลง แล้วหายใจไปที่ท้อง จริงๆเนี่ยฟ้าพูดบ่อยมากแล้ว เพราะว่าท้องเราเนี่ยค่ะ มันเชื่อมต่อกับเส้นประสาทหนึ่งที่เราเรียกว่า vagus nerve เวลาที่ท้องป่องจะไปกระตุ้น vagus nerve ทำให้กระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติพาราซิมพาเทติก ซึ่งพาราซิมมันเป็นโหมดของการพักผ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราหายใจช้าลง หายใจกระตุ้นพาราซิม หายใจไปท้องเนี่ยค่ะ ร่างกายเขาจะได้รับสัญญาณว่าถึงเวลาที่ฉันผ่อนคลายแล้ว ถึงเวลาที่ฉันจะต้องเข้าสู่โหมดของการนอนหลับแล้ว และเขาจะนอนหลับได้ ลูกศิษย์ฟ้าหลายคนนะคะ นอนเองไม่ได้มาแบบหลายปีมาก แค่หายใจถูกก็สามารถที่จะกลับมานอนหลับได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยู่ในคลื่นที่นอนไม่ได้อะนอนหลับยาก ให้หายใจช้าลง หายใจไปด้วยท้อง เพื่อกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติพาราซิมพาเทติกค่ะ แล้วถ้าจะ self talk ให้ self talk ว่าฉันปลอดภัยแล้ว เพราะว่าคุณจะหลับได้ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณอะปลอดภัยแล้ว ให้ร่างกายรู้สึกปลอดภัยแล้วคุณจะค่อยๆนอนหลับได้ค่ะ1นะคะ คือฐานกายผ่านไปแล้วเนาะ2คือเรื่องของ mental aura mental ก็คือเป็นเรื่องของความคิด ถ้าวันนี้คุณคิดวกวน เครียด กังวล คิดย้ำคิดย้ำทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้สนามพลังงานของคุณอะอยู่ในความขาด แล้วส่วนมากสิ่งที่เราคิดอะมันก็จะเป็นเรื่องของแบบอดีตที่ผ่านไปแล้วอะพอเราคิดเรื่องของอดีตที่ผ่านไปแล้วผลลัพธ์ก็จะเป็นผลลัพธ์ในปัจจุบัน เราก็จะไม่สามารถสร้างชีวิตใหม่ได้สักทีอะค่ะ การที่เราจะจูนคลื่นนะคะ สู่ความมั่งมีในระบบของความคิดหรือว่าในชั้นออร่านะคะ อันนี้เราจะใช้สมาธิที่เราเรียกว่า mindfulness meditation นะคะ อันนี้ฟ้าเคยทำไปละ mindfulness meditation อะคือการทำสมาธิแบบรู้ตัวเฉยๆ เหมือนที่ทุกคนแบบนั่งสมาธิปกติอะค่ะ ก็คือการนั่งจะใช้การนั่งหรือการนอนก็ได้นะคะ แล้วพยายามเอาจิตของเราเนี่ยไปอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นปลายจมูกก็ได้ จะเป็นที่ท้องก็ได้ให้ท้องป่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า จากงานวิจัยนะคะ ทุกคนดูภาพนี้ค่ะว่าเฮ้ย mindfulness meditation หรือว่าการทำสมาธิแบบรู้ตัวค่ะ ตอนซ้ายเนี่ยคือเขาบอกว่าตอนที่เรายังไม่ได้ทำสมาธิเลย จิตใจจะวกวนอะคิดวน มันจะเหมือนคลื่นที่มันกระท่อนกระแท่น แต่หลังจากทำสมาธิแค่ 15 นาทีอะค่ะ สมองเกิดการ coherence coherence คือสมองเขานิ่งขึ้น ความคิดก็แบบกลับสู่จุดศูนย์กลาง แล้วก็ไม่ค่อยคิดแบบวกวน ซึ่งเนี้ยมันใช้เวลาแค่ 15 นาที เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นคนที่เครียดอะ มีเรื่องที่แบบช่วงนี้เราเครียดเรากังวล มีเรื่องที่เราแบบ manifest ไม่ได้สักทีอะค่ะ ให้ฝึกการทำสมาธิแบบรู้ตัวนะคะ หรือว่า mindfulness meditation โดยทำสมาธิ 15 นาทีขึ้นไป จะทำให้สนามพลังงานในเรื่องของ mental aura ตรงนี้ค่ะ ชัดขึ้น แล้วจะกลายเป็นแสงเลเซอร์ที่เราถูกส่งออกไปว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เราส่งความรู้สึกแบบไหนออกไปค่ะ ผ่านไป 2 ชั้นแล้วนะคะ ต่อมาคือชั้นที่ 3 ค่ะ คือ emotional aura หรือว่าสนามพลังงานของความรู้สึกค่ะ อันนี้เป็นสนามพลังงานที่โอ้ยิ่งใหญ่มาก ทุกคนดูวันนี้นิดนึงค่ะ อันนี้คือสนามพลังงานที่อยู่รอบๆตัวเรา ความคิดมาอย่างหนึ่งนะคะ คือมาจากหัว ความรู้สึกกลับมาอย่างหนึ่ง ทุกคนรู้ไหมว่าความรู้สึกอะค่ะ ส่งมากกว่าความคิดถึงแบบ 500 เท่า คือความแรงเขาเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะโฟกัสให้กลับมาโฟกัสที่ความรู้สึก วันนี้ต้องกลับมาเช็ค ถ้าวันนี้เราอยู่ในความกลัว กลัวเงินหมด กลัวความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้ไหม อยู่ในความโกรธเงี้ยค่ะ แสดงว่าอยู่ในคลื่นโซนต่ำ เราจะไม่สามารถได้รับในสิ่งที่เป็นคลื่นสูงได้ ถ้าเรายังอยู่คลื่นนี้นะคะ การที่เราจะปรับสนามพลังงานออร่าของความรู้สึกนะคะ ซึ่งสำคัญมากๆในการแบบออร่าทั้งหมดนะคะ คือการที่คุณค่ะจะต้องฝึกสมาธิแบบ heart coherence หรือว่าการทำสมาธิแบบ กลับมาที่หัวใจ วิธีการทำสมาธิแบบนี้นะคะ ก็คือให้ลองแบบนั่งทำสมาธิปกติ หายใจปกติก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้นำความรู้สึกค่ะมาอยู่ที่บริเวณกึ่งกลางหัวใจ ตรงที่มันเป็นจักระหัวใจอะค่ะ หัวใจจริงๆอยู่ทางซ้ายใช่ปะ จักระหัวใจจะเป็นจุดศูนย์รวมของความรู้สึกที่อยู่ตรงกลาง ให้เราหายใจเข้าและหายใจออกเหมือนเดิมนะคะ แต่ให้เหมือนหายใจเข้าและหายใจออกจากหัวใจ เขาจะเรียกว่าเป็น heart coherence หรือว่า heart breathing เวลาที่เราเอาโฟกัสของเรามาอยู่ตรงเนี้ย มันจะเหมือนทำให้คลื่นตรงเนี้ยมีความแข็งแรงและสอดประสาน เพราะว่าสังเกตไหมเวลาที่เราหายใจเราหายใจเป็นจังหวะเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกถูกไหมคะ มันเหมือนทำให้คลื่นตรงเนี้ยมีความชัดแล้วก็มีความแรงเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราแบบกลับมาที่ heart coherence แล้วก็หายใจไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่เราหายใจไปพักหนึ่งอะค่ะ จนเรารู้สึกแบบถ้าคนที่เซนส์พลังงานนะ ก็จะรู้สึกแบบอุ่นๆบริเวณตรงเนี้ยค่ะ ให้นำความรู้สึกอุ่นๆเนี้ยค่อยๆส่งพลังงานให้กับทุกเซลล์ในร่างกาย แล้วก็ค่อยๆแผ่ออกไป ให้นึกถึงเวลาเคยเห็น เราโยนหินลงไปในน้ำไหมเวลาที่เราโยนหินลงไปในน้ำอะค่ะเขาก็จะแตกกระจายออกไปให้นึกจินตนาการเหมือนตัวเราอะแผ่ออกไปเหมือนหินที่โยนลงน้ำอะค่ะอันนั้นนะคือธรรมชาติเราจะแบบค่อยๆแผ่ออกไปใช่ไหมคะหนึ่งก็คือให้รับรู้ที่หัวใจเป็น heart coherence นะแล้วส่งให้กับทุกเซลล์ในร่างกายหลังจากนั้นให้แผ่ออกไปนั่นแหละค่ะคือความรู้สึกที่เรากำลังสร้างความรู้สึกว่าฉันได้รับแล้วเวลาที่คุณกลับมาที่ตัวเองอะคือมันเป็นการขอบคุณเป็นคลื่นแห่งความแบบคลื่นสูงอะค่ะฉันขอบคุณเนี่ยคือคลื่นสูงคลื่นแห่งความรักเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแผ่ออกไปมันคือการส่งว่าฉันมีมากพอที่จะแบ่งปัน มันคือคลื่นของการได้รับแล้วจนสุดท้ายคุณจะได้รับจริงๆค่ะสุดท้ายนะคะ layer ที่4หรือว่าเป็น spiritual aura นะคะเป็นออร่าของการที่มีเป้าหมายหรือว่าภาพในใจ อันนี้แหละคือการ manifest ภาพที่ทุกคนคุ้นเคยพอเราแบบนั่งสมาธิไปช่วงหนึ่งใช่ไหมคะอันนี้มันคือการที่เราอะค่ะส่งกำลังของจิตหรือว่าสิ่งที่เรารวมกำลังสิ่งที่เราแบบเหมือนปั้นก้อนพลังงานแล้วเอาก้อนนี้ไปอยู่ในภาพที่เราต้องการ ไม่ว่าภาพนั้นจะเป็นภาพแห่งความสำเร็จสิ่งที่เราแบบต้องการจะ manifest แต่ว่าอันนี้สังเกตไหมว่าฟ้าจะเอามาไว้หลังสุดหลังจากที่ทุกคนแบบนอนได้ดีแล้วฐานกายเราถูกปรับได้ดีโฟกัสเรารวมเป็นหนึ่งความรู้สึกเราได้รับแล้วอะค่ะการ manifest อะมันจะไม่ใช่การแบบ อยากว่าฉันจะเอาวันนี้แต่เป็นการส่งว่าฉันสมควรที่จะได้รับอันนี้การลำดับที่แตกต่างกันได้ผลที่แตกต่างกันฟ้าจะไม่ได้ให้ manifest ตั้งแต่แรกถ้าเรายังไม่ถูกปรับคลื่นที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่4ในการที่เราจะเคลียร์สนามออร่าของ spiritual คือการที่เราอะค่ะนั่งสมาธิจนเรารู้สึกว่าเรานิ่งประมาณหนึ่งและให้เรานึกภาพในสิ่งที่เราต้องการแต่ว่าจุดที่หลายคนติดก็ลองค่อยๆดูนะคะว่าหลายๆคนนะคะถ้านึกภาพไม่ได้ให้วนกลับไปไอ้ step ที่เราแบบกลับมาที่หัวใจอะจนเรารู้สึกเพราะว่า แก่นสำคัญที่เราจะ manifest ได้หรือไม่ได้ก็คือว่าไม่ใช่แค่ภาพที่เราอยากได้แต่ภาพนั้นจะต้องแบบสั่นสะเทือนในความรู้สึกว่าฉันได้รับแล้ว รู้สึกถึงความรู้สึกนั้นจริงๆอะค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะไม่ใช่ว่าคุณทำยังไงถึงจะอยากออกจากตรงนี้แต่คุณจะต้องกลับมาถามว่าแล้วตอนนี้ฉันกำลังส่งคลื่นพลังงานออกไปยังไงนะคะการที่จะปรับคลื่นพลังงานได้ง่ายที่สุดคือการที่คุณค่อยๆกลับมานั่งลงทำสมาธิโดยที่มันไม่ต้องใช้เวลานานเลยแต่ว่าเพียงแต่จะต้องทำให้ถูกทำให้เป็นเฉยๆค่ะผ่านสนามออร่าแต่ละส่วน1ก็คือ physical aura ก็คือการที่คุณเนี่ยจะต้องฝึกหายใจตอนนอนเพื่อให้สามารถนอนหลับได้ดีนะคะ 2 คือ mental aura ค่ะ คือการที่ฝึกสมาธิแบบ mindfulness meditation อย่างน้อย 15 นาทีขึ้นไปนะคะ 3 emotional aura ก็คือความรู้สึกค่ะ ให้ฝึกเป็น heart coherence แล้วก็ส่งความรักให้ร่างกาย ส่งความรักที่จะแผ่ออกไปนะคะ สุดท้าย spiritual aura ค่ะ คือการ manifest ภาพที่คุณต้องการผ่านการจินตนาการค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นสเต็ปง่ายๆนะที่ทุกคนสามารถเอาไปทำได้เลย พอคลื่นเราค่อยๆเปลี่ยน ทุกคนจะค่อยๆสังเกตว่าจะค่อยๆมีปาฏิหาริย์เงินจะค่อยๆไหลเข้ามา บางสิ่งบางอย่างโอกาสดีๆจะค่อยๆไหลเข้ามานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครค่ะเป็นคนที่แบบเครียดง่าย รู้สึกว่าปรับคลื่นพลังงานยากจัง นอนก็แบบไม่ได้ แล้วก็เป็นคนชอบคิดวกวนนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงที่ฟ้าทำ guided meditation นะคะ ชื่อว่า The Abundance Code Transformative Guided Meditation เป็นไกด์สมาธิที่ถูกออกแบบมาตามสนามพลังงานแต่ละชั้นนะคะ เพื่อช่วยให้คุณนะคะสามารถปรับความรู้สึก คือสร้างความรู้สึกว่าฉันได้รับแล้ว จนสุดท้ายอ่ะคุณได้รับมันจริงๆ เป็นสิ่งที่ฟ้าออกแบบมาตามคลื่นสมอง และแต่ละแท็กนะคะใช้เวลาแค่ 15 นาที เป็นเวลาที่แบบน้อยแต่ว่าได้มาก เพราะว่า 15 นาทีเพียงพอที่จะทำให้คลื่นสมองคุณเปลี่ยน เพียงพอที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้รับความรู้สึกนั้นจริงๆนะคะ ตอนนี้มันเป็นช่วงแบบเปิดตัวฟ้าทำในราคาที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็คือราคา 2,900 นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นนักเรียนเก่าเนี่ยเป็นราคา 2,200 บาทนะคะ พร้อมกับโบนัสมากมายฟ้าทำ mini course Aura to Abundance แล้วก็มีเพลง Delta สำหรับการนอนหลับมี PDF ไฟล์นะคะ ในการที่มีกิจวัตรอะไรนะที่จะทำหน้าที่ในการเปิดหัวใจ สิ่งเล็กๆที่คุณทำหลายๆอย่างที่คุณมองข้าม แต่มันทำให้ยกระดับความรู้สึกของคุณได้นะคะ เป็นโบนัสที่ฟ้าจะมอบให้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถทักหาฟ้าทาง LINE OA ได้เลย ไปสอบถามรายละเอียดกับน้องแอดมินได้ก่อนก็ได้นะคะ ว่าเอ้ยมันมีแทร็กอะไรบ้าง หรือว่ามีโบนัสอะไรบ้าง ถ้าใครสนใจสามารถทักหาฟ้าทาง LINE แอดได้เลยค่ะ